RohanAuLouvre โรฮังกับความลับของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์มาแล้ว ถือเป็นข่าวที่ทำให้หัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกที ใช่เธอหรือนี่ จนต้องขยี้ตา refresh หน้ามาอ่านซ้ำเลยว่าไม่ได้ตาฝาด และใช่ค่ะ นี่คือความจริง เซนเซของเรากำลังจะมาแล้วในสิ้นเดือนนี้ ดีใจมาก ดีใจมากเลย ในฐานะแฟน JoJo คนหนึ่ง นี่เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันที่สุดแล้ว ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเด็กคลับที่พาเซนเซออกมานอกเกาะให้เราได้ดูด้วยนะคะ ต้องขออภัยสำหรับการหวีดหนักมาก แต่โจร่าดีใจมากจริงๆค่ะ ตอนที่ทีมงานประกาศถ่ายทำภาพยนตร์ ก็ตั้งความหวังเอาไว้สูงมากว่าจะต้องดูให้ได้ แล้ววันนี้มันก็มาถึง ฝันเป็นจริงชัดๆ และสำหรับชาวด้อมโจ้คงไม่มีอะไรต้องอธิบายมากมายนอกจาก 28 กันยานี้อย่าลืมไปจับจองตั๋วกันนะคะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก วันนี้โจร่าก็จะพากันมาปูพื้นฐานเล็กๆน้อยๆ ให้ทุกคนได้รู้จักกับคิชิเบะโรฮัง นักเขียนการ์ตูนชื่อดังแห่งโลก JoJo Bizarre Adventure ผู้จะมาเป็นตัวเอกในภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะคะ KishibeRohan คือ character นักเขียนมังงะรายสัปดาห์ชื่อดังประจำสำนักพิมพ์ชูเอชะ ผู้มีความเก่งกาจ หยิ่งยโส อวดดี สนใจแต่เพียงงานเขียนของตัวเอง และมีปณิธานที่จะตามหาเรียลิตี้ที่สมจริงที่สุดมาใช้เป็นวัตถุดิบในการรังสรรค์ผลงานของตนให้ได้ ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับความลึกลับ หรือสถานการณ์เสี่ยงอันตรายที่หาคำอธิบายไม่ได้มากแค่ไหนก็ตาม โรฮังปรากฏตัวในจักรวาล JoJo มังงะสุดอาร์ตสุดล้ำ ผลงานของอาจารย์ฮิโรฮิโกะอารากิเป็นครั้งแรก ในภาคที่ 4 Diamond is Unbreakable ในตอนที่มีชื่อว่า ไปเที่ยวบ้านนักเขียนการ์ตูนกันเถอะ ถ้าเป็นในมังงะเวอร์ชัน Big Book ที่ทางเด็กกำลังทยอย reprint ออกมา ก็จะเริ่มที่เล่มที่ 3 ส่วนในอนิเมะก็จะเป็นตอนที่ 14 ค่ะ การปรากฏตัวครั้งแรกของเขาจะเป็นไทม์ไลน์ตอนที่โรฮังอายุ 20 ปี และมีบทบาทเป็นหนึ่งในกลุ่มพระเอก ที่จะมี airtime ออกมาเรื่อยๆจนจบภาค 4 หลังจากนั้นก็จะมีการถูกพูดถึงอยู่บ้างในภาคต่อๆมา แต่ไม่ได้ปรากฏตัวอย่างจริงจังจนมาถึงภาค 9 นะคะ และไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นตัวละครยอดนิยม ทุกคนรักเสียมากมาย หรือเพราะเขาเป็นลูกรักของอาจารย์อารากิกันแน่ ถึงอาจารย์จะไม่เคยยอมรับสักที แต่ชาวด้อมก็รู้กันหมดแล้วล่ะนะ ถึงจะไม่มีบทบาทในเนื้อเรื่องหลักแล้ว คิชิเบะโรฮัง ก็ยังเป็นตัวละครที่มี spin-off ออกมาอย่างจริงจัง แล้วก็มีหลายเรื่องด้วย ได้แก่ มังงะเรื่องคิชิเบะโรฮังไม่เคลื่อนไหว นวนิยายรวมเรื่องสั้นคิชิเบะโรฮังไม่ป่าวร้อง และมังงะสีสีเล่มใหญ่เรื่อง RohanAuLouvre หรือโรฮังผจญภัยพิสดารในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ นอกจากนั้น นักเขียนการ์ตูนคนนี้ก็ยังถูกนำไปวาดบนปกหนังสือ รีวิวมังงะ Theory in Practice คู่กับตัวอาจารย์อารากิ และยังไปปรากฏในรูปที่มีการ collab กับแบรนด์ดังอีกหลายรูปด้วย ซึ่งมังงะคิชิเบะโรฮังไม่เคลื่อนไหว จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับโรฮังเซนเซ ที่ได้ไปพบเจอกับเรื่องราวแปลกประหลาด ความลึกลับ ปริศนาชวนขนหัวลุก เรื่องผี ระหว่างการออกตามหาข้อมูลมาเขียนมังงะ ซึ่งตัวมังงะเซตนี้นะคะ ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นถูกหยิบไปต่อยอดเป็นทั้งอนิเมะที่สามารถรับชมได้ทาง Netflix และซีรีส์คนแสดงที่สามารถรับชมได้ทาง Prime Video สำหรับตัวอนิเมะจะไม่ได้เปลี่ยนเนื้อหาจากมังงะมากนัก และก็จะหยิบตอนเด่นๆมาทำเพียง 4 ตอนเท่านั้น แต่ก็จะมีการเสริมและเพิ่มเติมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่ช่วยเชื่อมไทม์ไลน์เนื้อเรื่องเข้าด้วยกันให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ ในขณะที่ตัวซีรีส์คนแสดงจะมีการตีความอะไรใหม่หลายๆอย่าง ผสมผสานไปกับการคงเอกลักษณ์รายละเอียด เก็บจุด iconic ที่สำคัญเอาไว้ เมื่อบวกกับนักแสดงที่ทุ่มสุดตัว ก็ทำให้ซีรีส์ Live Action นี้คงกลิ่นอายความเป็นคิชิเบะโรฮังที่แฟนๆคุ้นเคยไว้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แล้วก็ดูเข้ากับความเป็นมนุษย์ ความเป็นคนจริงๆ ไม่ใช่การ์ตูนมากขึ้น ซึ่งสำหรับไทม์ไลน์ของคิชิเบะโรฮังไม่เคลื่อนไหวนะคะ จะเป็นช่วงที่เซนเซอายุ 27 ปี หรือว่าผ่านจากเนื้อเรื่องหลักในภาค 4 มาแล้ว 7 ปีนั่นเอง และถ้าใครสงสัยว่าผ่านภาค 6 มาแล้วมันยังดำเนินเรื่องต่อได้ยังไง ก็บอกได้แค่คำเดียวเลยนะคะว่า เพราะนี่คือคิชิเบะโรฮัง ลูกรักอาจารย์อารากิยังไงล่ะ แล้วทำไมเราต้องเกริ่นเรื่องซีรีส์คิชิเบะโรฮังไม่เคลื่อนไหวด้วย เกี่ยวข้องยังไงกับ RohanAuLouvre เหรอ ก็เกี่ยวข้องกันตรงที่ว่า จากความโด่งดังและกระแสตอบรับที่ดีมากๆของซีรีส์ทำให้ทีมงานต่อยอดมาสร้างหนังโรง เป็นโรฮังกับความลับของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ที่เรากำลังจะได้ดูกันนั่นเอง โดยนักแสดงหลักในเรื่องก็จะยังเป็นนักแสดงเซตเดียวกันกับในซีรีส์ หรือก็คือเราจะได้เห็นทาคาฮาชิอิเซในมาดโรฮังกับการแสดงที่สมกับเป็นคิชิเบะโรฮังแบบสุดๆบนจอเงินนั่นเอง และในส่วนของเนื้อเรื่องก็แน่นอนว่ามันจะเป็นการดัดแปลงมาจากมังงะสีสี RohanAuLouvre ที่เราก็ต้องไปรุ้นกันอีกทีนะคะว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์กันบ้าง แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โจราจะขอพูดถึงเล่ม RohanAuLouvre กันสักเล็กน้อยก่อนที่จะจบคลิปนะคะ หากคุณติดตามเนื้อเรื่องหลัก และไม่ได้อ่านเล่มนี้มาก่อน สิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้คุณสับสนได้ก็คือ ข้อมูลไทม์ไลน์และรายละเอียดส่วนตัวของโรฮัง กล่าวคือในภาค 4 Diamond is Unbreakable จะมีการกล่าวถึงโรฮังว่า เจ้าตัวเดบิวต์ผลงานมาตั้งแต่อายุ 16 อาศัยอยู่ในโตเกียว และย้ายกลับมายังเมืองบ้านเกิดณโมริโอตอนอายุ 20 ก่อนจะได้รับพลังสแตนมาตอนนั้น แต่ใน RohanAuLouvre จะเล่าอีกอย่างว่า โรฮังอายุ 17 แล้ว แต่ก็ยังไม่มีผลงานที่ตีพิมพ์ออกมาเป็นชิ้นเป็นอัน มิหนำซ้ำ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นผู้ใช้สแตนแต่เกิดอีกด้วย ขยายความเรื่องสแตนเล็กน้อยสำหรับผู้ฟังที่ไม่คุ้นหูนะคะ สแตนเป็นพลังพิเศษที่เกิดจากการใช้พลังจิตให้เกิดเป็นรูปร่าง ซึ่งจะมีพลังแตกต่างกันไปตามแต่ละคน โดยผู้ใช้สแตนจะมี2รูปแบบหลักๆ คือ เป็นผู้ใช้สแตนแต่กำเนิด อาจจะเกิดจากการที่เป็นคนที่มีพลังจิตแก่กล้า หรือสืบทอดกันมาตามสายเลือดก็ได้ กับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือถูกสอนสแตนแทง จนปลุกพลังสแตนออกมานั่นเอง ดังนั้นแล้วข้อมูลตรงส่วนนี้ของโรฮัง จึงก่อให้เกิดความสับสนงุนงงได้ไม่น้อย แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่สาระสำคัญที่จะไปกระทบกับเนื้อเรื่องหลักที่จะถูกนำเสนอต่อไป ถ้าถามว่าทำไมมันถึงถูกเล่าไม่เหมือนกัน ก็สามารถตอบได้ง่ายๆเลยนะคะว่า อาจารย์อารากิคงจะลืมอีกนั่นแหละ Fun fact ด้อมโจนะคะ อาจารย์ฮิโรอิโกะอารากิเป็นคนที่ขี้ลืมมาก เขามักจะลืม detail ตัวละครที่ตัวเองออกแบบ ไปจนถึงลืมพลังของตัวละครเหล่านั้น ทำให้มีหลายครั้งหลายคราว บางตัวละครที่มีท่าไม้ตายเท่ๆ ก็จะใช้มันแค่ครั้งเดียว แล้วก็หายไปเลย หรือกฎในจักรวาล JoJo ที่สามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลา เพราะว่าคนเขียนลืม ก็มีอยู่ให้เห็นได้แทบจะทุกภาคไปเลยนะคะ ดังนั้นเพื่อที่จะสามารถเสพ JoJo ได้อย่างมีความสุข ให้เชื่อในสิ่งที่ถูกนำเสนอมาณขณะนั้น แล้วก็ไม่ต้องไปยึดติดกับกฎของจักรวาลมากนักนะคะ เหมือนกับว่าเสิร์ฟอะไรมาก็ชิมไปแบบนั้นเลย สรุปแล้วสำหรับใครที่ไม่เคยดู JoJo มาก่อน แต่สนใจหนังเรื่องนี้จำเป็นต้องดูอะไรบ้างถึงจะไปดูหนังรู้เรื่อง โจราคิดว่าถ้าเอาแบบครบสูตรเพื่อความอินแบบเต็มพิกัด ก็ควรไล่จากภาคหลักก็คือ ภาค 4 Diamond is Unbreakable ไปที่คิชิเบะโรฮังไม่เคลื่อนไหว และไม่ต้องกังวลว่าโดดมาดูภาค 4 เลยจะไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะ JoJo แต่ละภาคจะมีธีม ตัวละคร และเนื้อเรื่องหลักค่อนข้างเป็นเอกเทศจากกัน อาจจะมีกล่าวอ้างอิงตัวละครจากภาคก่อนๆบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ตัวละครหลักขนาดนั้นค่ะ แต่ถ้าต้องการฉบับเร่งด่วนหน่อย ก็สามารถดูเป็นซีรีส์คนแสดงคิชิเบะโรฮังไม่เคลื่อนไหวอย่างเดียวก็ได้ เพราะในตัวซีรีส์ก็จะมีการอธิบาย setting และพลังความสามารถของเซนเซให้เราเข้าใจได้อยู่แล้วเหมือนกันค่ะ ส่วนตัวมังงะสีสี RohanAuLouvre โจร่าคิดว่า ไม่จำเป็นต้องอ่านก่อนไปดูก็ได้นะคะ คิดเสียว่าเป็น optional เฉยๆก็แล้วกันเนาะ แต่ถ้าใครเป็นแฟน JoJo เรายังลังเลว่าจะเปย์ดีไหม ขอบอกเลยนะคะว่า ราคาที่แรงก็สมกับคุณภาพด้านใน ผลงานของอาจารย์อารากิเล่มนี้เนี่ย เต็มไปด้วยความอาร์ต เป็นเอกลักษณ์ และสามารถสัมผัสได้ถึงความรักที่อาจารย์แกมีต่อโรฮังได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ สุดท้ายนี้ จริงๆแล้ว ก็มีเรื่องเกี่ยวกับจักรวาล JoJo ที่โจร่าอยากจะพูดถึงอีกเยอะแยะเลย แต่ขอเก็บไว้พูดถึงในคลิปถัดไปจะดีกว่าเนาะ เราจะได้ไม่ออกทะเลกันจนเกินไป ขอย้ำอีกครั้ง RohanAuLouvre โรฮังกับความลับของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์จะมาในวันที่ 28 กันยายนนี้นะคะ ทุกคนห้ามพลาดเลยนะ และสำหรับตัวโจร่าและคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้โจร่าต่อไปนะ วันนี้โจร่ากับนักเขียนชื่อดังคิชิเบะโรฮังก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อาริเวเดชิ